สวัสดีครับลูกๆนักเรียน วันนี้เรามาฝึกทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 56 นะครับ แบบฝึกหัดที่ 7.7 การบอกเวลาด้วยนาฬิกาแบบใช้ตัวเลข ที่เราเคยใส่นาฬิกานะครับ ก็จะมีตัวเลขครับบอกเวลา ข้อที่ 1 อ่านเวลาจากนาฬิกาดูครับข้อ 1 1.00 อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ก็คือ 1 นาฬิกาให้นักเรียนเติมลงไปนะครับ ต่อไปข้อที่ 1 5.30 เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นอะไรครับ เป็น 5 นาฬิกา เขียนสวยๆนะครับนักเรียน นาฬิกา 30 นาที ต่อไป ข้อที่ 2 12 นาฬิกา 5 นาที แล้วก็ต้องเขียน 12 นาฬิกา 5 นาที ต่อไปข้อที่ 3 ก็คือ 18 นาฬิกา 45 นาที 18 นาฬิกา 45 นาที ต่อไปข้อที่ 4 0 นาฬิกานะครับ 0 นาฬิกา 20 นาที ข้อที่ 5 21 นาฬิกา 15 นาที 21 นาฬิกา 15 นาที สำหรับ หน้า 56 นะครับ ทบทวนข้อที่ 1 เขียนเป็น 5 นาฬิกา 30 นาที ข้อที่ 2 12 นาฬิกา 5 นาที ข้อที่ 3 18 นาฬิกา 45 นาที ข้อ 4 0 นาฬิกา 20 นาที ข้อ 5 21 นาฬิกา 15 นาทีครับ ต่อไปเรามาดูหน้า 57 นะครับนักเรียน เขียนแสดงเวลาลงในแบบนาฬิกา แบบใช้ตัวเลข มาดูนะครับ 8 นาฬิกา 15 นาทีเขียนเป็นไร ก็เขียน 8.15 12 นาฬิกา 10 นาทีก็จะเขียน 12.10 ข้อที่ 3 22 นาฬิกา 5 นาทีก็จะเขียน 22 นาฬิกา 5 นาทีก็จะเป็น 05 นะครับ 20 นาฬิกา 0 นาทีก็จะเป็น 20.00 นะครับ 0 2 ตัวนะนักเรียนนะ 20.00 นะครับ ข้อที่ 5 1 นาฬิกา 55 นาที ก็จะเป็น 1 นาฬิกา 55 นาทีนะครับนักเรียน ทบทวนข้อ 1นะครับเขียน 8 นาฬิกา 15 นาที ข้อ 2 ก็คือ 12 นาฬิกา 10 นาทีข้อ 3 22 นาฬิกา 5 นาที ข้อ 4 20 นาฬิกา นะครับจุด00ข้อ 5 ก็คือ 1 นาฬิกา 55 นาทีนะครับ อันนี้คือหน้า 50ต่อไปนักเรียนมาดูหน้า 58 นะครับแบบฝึกหน้า 58 ข้อที่ 3 โยงเส้นจับคู่ โยงเส้นจับคู่นะครับ ข้อที่ 1นำบรรทัดนะครับ ข้อที่ 1 3 นาฬิกา 40 นาทีมีไหมครับ 3 นาฬิกา 40 นาที ถ้าไม่มี3 นาฬิกานักเรียนก็ต้องดูว่า มันเป็นช่วงบ่ายนะครับก็จะเป็น 12 13 14 15 15 นาฬิกามีไหมมีกี่นาที50 นาที ต้องใส่ข้อนี้ ขีดโยงไม้บรรทัดทับนะครับ ต่อไป มาดู ข้อนี้ก็คือ6นาฬิกา6นาฬิกามีไหมโอมี6นาฬิกา10นาทีข้อคือข้อนี้นะครับ6นาฬิกา10นาทีนักเรียนก็ขีดเอาบรรทัดทาบนะครับ นักเรียนห้ามใช้มือนะ ห้ามใช้มือขีดแบบนี้เลยนะครับให้ใช้ไม้บรรทัด ต่อไปข้อที่3กี่นาฬิกา8 8มีไหมไม่มีก็ต้องมาดูว่าอันนี้น่าจะเป็นช่วงกลางคืน12 13 14 15 16 17 18 19 20 20นาฬิกามีไหมมีนะครับกี่นาทีล่ะ50 15 20 20ก็แสดงว่าเป็น20นาฬิกา20นาทีเอาวางไม้บรรทัดให้ตรงจุดนักเรียนนะ ขีดครับ เรามาดูข้อ4ข้อ5ข้อ6นะครับ ข้อ4ข้อ5ข้อ6มาดู11นาฬิกา5นาทีมีไหม11นาฬิกา5นาทีไม่มี มีข้อนี้คือ23นาฬิกามานับดูนะครับ12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23ข้อนี้ไงคือ23นาฬิกา5นาทีถูกต้องนะครับ ขีด ข้อนี้มาดู2นาฬิกามีไหมมีตรงไหมตรงเพราะว่าตรงเลข12ก็12นาฬิกาพอดีเพราะฉะนั้นข้อนี้ จึง ขีดใส่2นาฬิกานะครับ มาดูข้อ6ข้อ6ก็คือ8ระหว่าง8ระหว่าง8ยังไม่ถึง8ก็คือ7 7นาฬิกามีไหมไม่มีต้องนับเป็นช่วงเวลากลางคืน12 13 14 15 16 17 18 19นาฬิกามีไหม19นาฬิกา30เพราะว่า6 7คูณ5 7 5 35ก็ฉะนั้นก็คือ19นาฬิกา35นาทีนักเรียนขีดข้อนี้นะครับ สำหรับแบบฝึกหัดนะครับเรื่องเวลานะ